SEPS News
SEPS News ได้มีโอกาสมาเยี่ยมน้องๆติวเตอร์กันถึงโรงเรียนบางมูลนากภูมิวิทยาคม จังหวัดพิจิตร หลังจากที่น้องๆได้เข้าเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ พี่สอนน้องผองเพื่อนช่วยกัน ที่ทางศูนย์จิตวิทยาการศึกษา มูลนิธิยุวสถิรคุณ มอบทุนให้นักเรียนที่เรียนดี เข้าเรียนกวดวิชามาได้1 เดือน วันนี้เรามาดูถึงผลตอบรับระยะแรกๆของโครงการทั้งผู้เรียนและผู้สอนกันค่ะ
สวัสดีครับผมนายธนกิจนิธิโชติอมรครับ เป็นนักเรียนชั้นม.6/1 ครับ ประโยชน์ของการที่ได้มาสอนเพื่อนๆอย่างแรกก่อนเลยคือเราได้มีโอกาสไปเรียนนะครับกวดวิชาเราก็จะมีความรู้มาเสร็จปุ๊บความรู้ตรงเนี้ยคือมันจะอยู่กับเราหรือเปล่าคือหนึ่งเราต้องทวนต้องทำโจทย์ต้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราได้มาสอนกับเพื่อนๆกับน้องๆแล้วก็มีการได้ทวนไปในตัวแล้วก็เหมือนการทำโจทย์ไปในตัวด้วยครับทำให้เราอะสามารถ แม่นขึ้นแล้วเวลาทำโจทย์เจอโจทย์ก็เข้าใจยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ความภูมิใจของผมนะครับก็ประมาณว่าคือ เราสอนเพื่อนไปแล้วเพื่อนไม่ได้เราก็สอนแบบอธิบายเขาพอเขาได้เนี่ยเราก็จะดีใจมากเลยเออเฮ้ยเราสอนเพื่อนได้นะอะไรเงี้ยสอนน้องได้เฮ้ยน้องเข้าใจน้องทำได้อะไรเงี้ยคือแบบมันมีความภูมิใจมากเลยแบบดีใจอะไรเงี้ยครับลักษณะของครูที่ดี ในความรู้สึกผมนะครับอยากจะได้ครูที่หนึ่งเปิดโอกาสให้เด็กครับคือมีโอกาสให้แบบว่าเด็กอยากรู้อะไรอยากได้อะไรก็แบบ คือพยายามเข้าใจความรู้สึกของเด็กสองให้แบบว่าบางทีนักเรียนเด็กบางทีแบบว่ายังเล็กเกินหรือว่าแบบ ไม่ค่อย ยังไงก็คือแบบว่าอาจจะทำผิดพลาดบางครั้งเงี้ยแบบครูที่ดีควรให้อภัยเด็กครับสามารถทำเด็กให้เด็กเริ่มต้นใหม่ได้ตลอดครับ
ชื่อนางสาวธนิดาพรหมลินทร์ค่ะ สอนวิชาชีววิทยาค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1ค่ะ เป็นคนที่ชอบสอนอยู่แล้วค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนแบบเพื่อนเขาจะไม่ค่อยได้กันนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ อยากจะให้ความรู้กับเพื่อนด้วยอะค่ะ ก็เลยเลือกที่จะเป็นติวเตอร์ให้กับเพื่อนค่ะ ปัญหาที่พบก็คือจะเป็นเรื่องของเวลาค่ะ เพื่อนคือบางคนอย่างหนูจะสอนตอนหลังเลิกเรียนเวลา 3:30 ถึง 4:30 เงี้ยค่ะ แล้วก็คือจะมีปัญหาตรงที่ว่าเพื่อนบางคนติดเรียนพิเศษ หรือรุ่นน้องบางคนติดเรียนพิเศษเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าเพื่อนบางคนต้องกลับรถรับส่ง ก็อาจจะทำให้ต้องรีบรีบกลับค่ะ ก็เลยแบบ ต้องสอนได้แค่อย่างน้อยวันละครึ่งชั่วโมงเท่านี้ค่ะ การที่เราเอาเวลาไป เล่นเกมคอมพิวเตอร์หรือว่าไปเล่นอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยค่ะมันจะเสียเวลามากกว่าค่ะมากกว่าที่เรามาสอนเพื่อนตรงนี้ที่ทำให้เราได้ความรู้ด้วยแล้วก็ทำให้เพื่อนได้ความรู้ด้วยค่ะ ก็ภูมิใจค่ะที่รู้สึกว่าได้รับเกียรติเป็นตัวแทนได้รับเงินจากพระองค์ค่ะแล้วก็ได้เป็นติวเตอร์ให้กับเพื่อนๆทำให้แบบ มีความสุขค่ะที่ได้สอนได้เห็นเพื่อนๆมีความรู้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวอุดมพรจันบุญค่ะ ชื่อเล่นชื่อจินค่ะ อยู่ชั้นม.4/1 ค่ะ สอนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ หลังจากกลับมาจากเรียนเราก็จะมีการทบทวนบทเรียนไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ต้องมีการวางแผนว่าวันที่เราสอนเราจะสอนเรื่องอะไร เราก็จะมีการ short note ไว้ค่ะ แล้วก็หาโจทย์เตรียมพร้อมที่จะสอน แล้วก็หมั่นฝึกพูดว่าเราจะพูดประมาณไหนให้เพื่อนเข้าใจอะไรประมาณนี้ค่ะ สอนเหมือนกับว่าตามสูตรนี้เป็นอย่างนี้นะ แล้วก็จะทำเหมือนเป็นกล่องเทคนิคไว้ให้ข้างๆ แล้วก็เราจะพูดให้เพื่อนจด เพื่อนก็ได้จำไปด้วยค่ะ แล้วก็จะมีการเทคนิคแบบเหมือนเป็นเพลงท่องจำสั้นๆนะคะ ซึ่งได้เทคนิคมาจากอาจารย์ที่หนูไปเรียนกวดวิชาค่ะ
ชื่อเด็กหญิงรุ้งกันเจิมปลั่งนะคะ ชื่อเล่นชื่อการอยู่ชั้นม.1/1 ค่ะ
ชื่อเด็กหญิงแก้วเก้า จันจำรัดนะคะ ชื่อเล่นชื่อปกป้องอยู่ชั้นม.1/1 ค่ะ
ก็ถ้าจบไปแล้วหรือว่าถ้าเกิดว่าเราเรียนสูงๆแล้วอยู่ม.5 ม.6 มปลายอย่างเงี้ยค่ะ เราจะกลับมาสอนน้องแน่นอนค่ะ เพราะว่าพี่เคยช่วยเราเราก็ต้องช่วยน้องรุ่นต่อๆไปเหมือนกันค่ะ
ก็แน่นอนค่ะเราต้องช่วยเหมือนกันค่ะ เราเหมือนน้องเขาอาจจะใช่ค่ะความรู้ต้องน้อยกว่าเราแน่นอน เพราะเราสูงกว่า เราก็ต้องช่วยหาวิธีทางลัดให้เขา เก่งขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ขอสนับสนุนโครงการพี่สอนน้องต่อไปนะคะ
อะไรนะ A 1 บวก A ลบหนึ่ง B ใช่ไหม